กิติพงษ์วางยาวสวนขึ้นมาครับติดโซดาแต่ว่าตรงนั้นเป็นของชลบุรีครับ มาครับชานรงค์ด้านข้างมีไคออน ชานรงค์พยายามวิ่งควบขึ้นมาไคออนไม่ให้ครับไคออนจะไปเองไคออนได้ปาดลูกนี้แล้วชนเสาครับบอลมาที่ลีล่ายิงอีกทีแฮตทริกไปเลยครับวิลเลียนลีล่าครับโอ้โห แม่เมื่อวานนี้กองหน้าบุรีรัมย์ทำได้กองหน้าชลบุรีก็เอาบ้างครับ
โอ้โหแล้วบราซิลเหมือนกันซะด้วยครับ โอ้โค้ชเฮงนี่ยิ้มออกครับทีมผู้ช่วยครับอดุล โอ้โหนี่ถือว่าเป็นจังหวะที่มาเข้าทางพอดีนะครับแล้วก็ซัดเข้าไปไม่เหลือนะครับ วันนี้ดูจริงๆครับฉลามชล นี่อุตส่าห์เปลี่ยนตัวแก้เกมมาแล้วนะครับสุโขทัยมาโดนอีกหนึ่งประตูก่อนจบครึ่งแรกครับโอ้
ครับ เฉียบคมจริงๆครับวิลเลียนลีล่าครับ โอ้ก่อนแข่งนี่9ประตูครับวันนี้อีก3ซัดไป12แล้วครับ ดูครับจังหวะของไฮสันไคออนครับ เลือกที่จะไปเองแล้วปั่นลูกนี้นะแม่ชนเสาเข้าทางจับหนึ่งทีแล้วยิงเรียกเข้าไปเลยครับ
เนี่ยครับมันโล่งเหลือเกินครับแล้วก็ตวัดยิงเข้าไปง่ายๆ เลกแรกที่เจอกันนี่สุโขทัยชนะ3-2นะครับเลก2นี่ ชลบุรีเล่นในบ้านก็เอาคืนนะครับทั้งต้นทั้งดอกตอนนี้นำอยู่3-2นะครับ3-0นะครับ เดี๋ยวต้องดูว่า สุโขทัยจะกลับมาได้หรือเปล่าโอ้โหค่อนข้างจะงานหินเลยครับ